ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระ
พี่ เอางั้นเหรอ
วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะแต่มาเล่น ฟรีฟาย กับ FC นะ2คนนะครับ FC เป็นของน้องกรที่เป็นทีมงานนันแต้มคนเก่าของผมแล้วก็จะมีน้อง TK NASA 999นะครับที่เป็น FC ของผมนะครับผมโอเคมาดูกันนะครับว่า3-4จะไหวหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมโอเคมาดูเปิดตาแรกนะครับผมลงที่หอดูดาวกันเลยนะครับผมท่านผู้ชม โอ้ชิบหาย เปิดมาก็หมดตีแล้วคุณผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่กดเลยกดเลย
ไปดี
เกลื่อนตลาดมากเลยซองส้มอ่ะโอ้โห มีแทบกันทุกคน
แค่โอ้โห พี่ใช่ป่ะผมเห็นในกลุ่มมีคนแบบกดทีเดียวแม่งก็ออก
อันนั้นก็โชคดีเกิน
วงฟ้าอะไรไหมเห็นฟ้าไหม
โอ้โห นี่ก็เวอร์เกินนี่จะให้ลงวงฟ้าอะไรเหรอเนี่ย ลบเยอะนะตายต้นเตี้ย
โอ้ยก็อยากได้บวกตึงๆไม่ใช่เลย
ตาย มาเลย
Double kill. Triple kill.
ตายหมดตี้ โอ้โหเกือบแตกครับผู้ชม
พบศัตรูแล้ว
เจ็บมากเจ็บมากสวย อุ้ยไม่ตายว่ะ
พบศัตรูแล้ว
ยิงหัวไม่ตาย มันก็ สวย แตก สวย สวย
ขอของ
แตกสองแตกสอง โดนลัดเฉย
Quadra kill.
ร่วงไปเลย
Dominating.
มาลัดคิว มาลัดคิวว่าร่วงไปดิ หายเนี่ยโดนว่ะ เออ เข้าไปช่วยแต่ทำอะไรไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม
ฮะ
ไปตรงนั้น
อะไร แม่ขี้อยู่ไปหาก็ไปหา
อะไรเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
ใส่ไปเลย
Double kill.
ทำไม
เบอร์สองน่าจะแตกรอบอะครับ ผมว่านะ
คิวคูลดาวน์อยู่
ไม่ทันวะ โอ้แดงแป๊ด
Triple kill.
ขอของหน่อย
หาย
ไปตรงนั้น
ฮ่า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 
Quadra kill.
มาดิ
Dominating.
ขอของหน่อย
มาดิ
Unstoppable.
ก็มาดิครับ เออ ไปหาคิว ของผมเองดีกว่า ไอ้เบอร์สามมันแตกไวยังเลยคุณผู้ชม
ทันไอสัตว์ เกิด
<laughs>
ลูก
เขาบ่นอะไรอะท่านผู้ชมเขาบ่นอะไร
Rampage.
มีตัวเหรอ
ไอ้ยิงมันไม่ตายจะโดนลุมตลอดเลยวะ
โอ้โหแดงแป๊ดมาดิ
Killing spree.
ก็ให้แดงแป๊ดอะครับน้องๆ
ได้แน่เลยตัวนอนใช่ไหม
ช่วยด้วย
ยิงไม่ ได้อยู่
เฮียเต็มเลย
Killing spree.
แตกครับผ ม ผมว่าผมแตกแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้9คิวแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมรอไป9คิวแล้ว เรียบร้อยนะกี้ผมร่วงแล้ว เฮ้ย
Killing spree.
เราชุบแม็กกี้ก่อนนะชนะแล้วนะ นั่งชุบไม่ได้แล้วคุณผู้ชม
Killing spree.
หมดเลย เกือบแตกแล้วคุณผู้ชม
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ไม่มีแตกแล้วคุณผู้ชม
ขอบคุณนะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ได้ มันมีตัวข้างล่างตัวนึง
บอกไว้ก่อนนะครับเล่นสไนไม่ค่อยเป็นนะ แต่อยากเล่น
ไม่มีตัว อืม
ระวังเคนเหลืองมีตัว
โหดขึ้นหาย
ขอของหน่อย
อ้าวหลังด้วย
Killing spree.
แล้วเปิดให้แดงแป๊ดไงท่านผู้ชม <laughs> มาอยู่ข้างบนผมอ่ะ
ไม่ตาย
โอ้โห นี่ก็ซ้ำไวเกิน เอาผู้ชม12 คิว เอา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  เอาเอา เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
กล้าไปอยู่กลางวงเลยค่ะเอ้ย
กลางวง
ไปฟรีเลย
เรียบร้อย12 คิวแล้วผู้ชมตอนนี้เราก็มีแบบ